ในวันนี้ช่อง CarCrafted จะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมแห่งการเกษตรจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย นั่นคือเครื่องเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก Siam Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin รุ่นที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อชาวนาไทยโดยเฉพาะ เครื่องรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างพลัง ความแม่นยำ และความสะดวกสบายในระดับพรีเมียม จากแรกเห็นสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือสีส้มเมทัลลิกอันโดดเด่นของคูโบต้าที่ดูเงางามสะท้อนแสงภายในโชว์รูมอย่างหรูหรา โครงสร้างตัวถังทำจากวัสดุคุณภาพสูง แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นนาเปียกหรือนาแห้งก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมห้องโดยสารแบบเคบินปิดสนิทซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้ใช้งานได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นภายในมีระบบปรับอากาศเครื่องเสียงพวงมาลัยควบคุมที่ตอบสนองไวและจอแสดงผลดิจิทัลที่บอกข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องปริมาณเชื้อเพลิงหรือความเร็วในการเก็บเกี่ยวทุกอย่างควบคุมได้เพียงปลายนิ้วเดียว เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นรุ่นดีเซลเทอร์โบสี่สูบของคูโบต้าขนาด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าให้กำลังสูงและประหยัดน้ำมันพร้อมระบบระบายความร้อนที่ออกแบบใหม่ทำให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่เกิดความร้อนสะสมเสียงเครื่องเดินเรียบลดการสั่นสะเทือนและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่าการปล่อยควันต่ำตามมาตรฐานสากล ระบบเกี่ยวนวดของ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin นั้นถูกพัฒนาให้ทำงานได้รวดเร็วและมีความแม่นยำสูง หัวเกี่ยวขนาดใหญ่สามารถเก็บเกี่ยวได้กว้างกว่า สองจุดเจ็ด เมตรต่อรอบการทำงานทำให้ลดเวลาและแรงงานลงได้มากกว่าเดิม ระบบสายพานและใบมีดที่คมกริบช่วยให้การเก็บเกี่ยวข้าวสะอาดเมล็ดไม่แตกหักและสูญเสียน้อยที่สุดนอกจากนี้ยังมีระบบปรับระดับอัตโนมัติที่ช่วยให้เครื่องสามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ลาดเอียง อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆคือระบบ Smart Control ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับการทำงานของเครื่องให้เหมาะกับสภาพนาต่างๆได้อย่างง่ายดายผ่านปุ่มเดียวบนจอสัมผัสทำให้ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างมืออาชีพก็สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างมือโปร ด้านความปลอดภัยคูโบต้าได้ติดตั้งระบบเบรกคู่และระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน พร้อมกล้องมองหลังช่วยให้การถอยหลังหรือเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบเป็นไปอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โครงสร้างห้องโดยสารถูกออกแบบให้กันเสียงแอร์และกันฝุ่นอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้สบายแม้ในวันที่อากาศร้อนหรือฝุ่นเยอะ ในส่วนของระบบลำเลียงและท่อระบายเมล็ด รุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี High Speed Grain Unloading ที่สามารถปล่อยเมล็ดข้าวได้เร็วกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการความรวดเร็วในการทำงานช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวที่มีเวลาจำกัด เมื่อพูดถึงการบำรุงรักษา Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมีการออกแบบให้สามารถเปิดฝาครอบเพื่อเข้าถึงชิ้นส่วนภายในได้ง่าย ใช้อะไหล่มาตรฐานของคูโบต้าที่หาง่ายและมีศูนย์บริการทั่วประเทศ ระบบเตือนอัตโนมัติจะบอกเมื่อถึงเวลาบำรุงรักษา ทำให้ลดโอกาสการเสียหายระหว่างใช้งาน สำหรับใครที่เคยใช้รุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ หรือ ดี ซี เก้าสิบสาม มาก่อน จะสัมผัสได้ทันทีว่า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin เป็นการอัปเกรดที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านกำลังความสะดวกสบายและความหรูหรา มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรเกษตรแต่เป็นคู่หูคนสำคัญของชาวนาไทยยุคใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงมาช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต ในแง่ของดีไซน์ภายนอกดูแข็งแกร่งแต่มีความทันสมัย เส้นสายการออกแบบคมชัดเหมือนรถยนต์ระดับพรีเมียมมาพร้อมล้อสายพานที่ยึดเกาะพื้นดินได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้เครื่องไม่จมในพื้นที่โคลน ขณะเดียวกันก็ยังให้การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวล ไม่กระแทกแรง สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Siam Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin คือเครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความทนทานความสะดวกสบายหรือเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกการเก็บเกี่ยวง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเกี่ยวนวดที่ครบเครื่องที่สุดในตอนนี้ บอกได้เลยว่า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวจากช่อง CarCrafted ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถและเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกเร็วๆนี้